สวัสดีพี่น้องขาตั้งหากระซูช่องทีแชาแนลได้พี่น้องมันนี้ซื้อผ้าเอฟซีมาแย่หายมดแดงบวกคำว่าเห็นหมดแดงเห็นห้างมดแดงก็เลยว่าพากันมาแย่บึงสิกินตอนเถียงพี่น้องว่าสิได้กินมัน้แย่กะไกลๆเพื่อนเท่าไรแหละเนี่ยน้าานหานนานปันพี่น้องพอดีมีตน้นก๊วาอยู่บนนี้ได้ไดห้างแนละ้วพังยังไงไเอ๊ะมีคนมาแย่แล้วบ,บ่ฮะ Nhi mẹ nè nè không biết đây ngoài lai nữa Nhà là bó Mẹ bà tiếp mà nhà nè Bà nhà không nè đây Nhi đây để em ra hỏi Bước nhà bước nhè chờ nhà hăng lùm đeo đeo áo mắc cái cày cái gì hắc Hăng hăng này nổi luôn xảy Hả Bye đi vì nó không Ờ Áo hăng nản mô Khi hăng, hăng nhiều nổ thì đây เอามันคืบอบ่มีหมดเอามันก็อยู่ในแต่ว่าบ่มันบ่มีหมดไตาเลยมันห่างแล้วอันนี้ป๊าป๊บห่างแล้วเออเออคืลองแงบมันก็งอเนงเอ้าได้ได้ห่านานาห่ากับแม่รึเปล่าอ้าวไล่ห่างอยู่แต่ว่ามีแต่บอลเขาจะแงมุเลยอ,อันนั้นมันก็ห่างแล้วได้หมดเขาจะห่างเขาแงเลยลายล่เลยเนาะแต่ว่าแงมุเลยนี่ได้แงแล้วนี่ก็แงอลไรนี่ โอ้แงแล้วห่างนี่ก็นแงแล้วบุคคำส่วนแต่สองซ้ำหมึกกวนเพื่อนนี่นี่บุคคำตัวนี้เด้เออนี่กันแงเลยลายลิ้นหลงห่างนี่นี่ล่องแงงี่เถอะมันยังมีนี่ตัวนี้กับแงสุด้กินบ่อยเขาแงโอ้บ่ม,มีบ่ม,มีบ่ม,มีเขาแงแล้วล่ะ ข่ำม่าบวคขามเนี่ยค่ะบุญแดงัมเป็นมาสันมาส่งสิได้กินเดี๋ยวบ่เออพี่ไข่เออมีแม่เด้ค่ะมีเงนและแม่มันแต่บุม,มีไข่บุมีไข่ปไปๆัรงแรไปทรายหวยเขาแหละมันจะที่นี่แดดแดดแต่ว่ามีลมหามนอวอันนี้ก็ยังโบกเลยนน้องคนสไต ตะก,กี้เป็นรมนล้อยหนาบย้อนน้องอันนี้ได้พี่นนองตะก,กี้หันเป็นน้องของบบอ้องนาบเปาอีกคนหนึ่งแล้วก็น้องทิปขุดกับอีพอเลยหุงเฮียนมาแล้วก็พาขุดน้องตะก,กี้หันขุดแปลว่าขุดใส่กระแตะแล้วก็ห้ามขึ้นนะจะเป็นน้องกำน,นันพระท่านได้แบงดินกันเลตอนขุดพูนตอนแต่ว่าตอนแบงริดนี่พัด ถือพูดผู้อืน่นกวัวสิคุดไตได้ตะเดี๋ดวนี้ข้าตากเสียเทือนพึ่นทมมันนี่แหงเซยแต่ก่อนน้ำบ่แหงมากเาดี๋ยวนี้แหงใหญ่จริง้เล่ะนี่พ่นโาทา่ันเลยตกจกเถือปีสองพันสหานี่พีนนาะพอดนก็เลยยังโาทา่ันในห้ำโหแหววแดงขั้นแทวแบบมันสุมๆเนะี่ยมันกะสีตึงอยู่ ฮ้นี่วะเออหัางหน่อยเนาะใช่บั่ไรเดีเซิงกระตาได้ไหมบ้าคำเออคือมาเซิงเลยเออตัวกระใหม่ออกโอ้เฮียลงลุมแล้วยังเฮียใครฮะเละมานเยะดูเยะแล้วก็เอาอันนี้ไปกล่วมเฮ้ยแมเอากระตาไปกล่วม ไข่วะเออตึงไข่เด้ฮะโอ้ไข่ไข่ไข่เดินไม่ห่างนั่นลอยมือเนาะยกแขนแล้ว่ะอืมเรียบร้อยมือน ngập hết mưa nước lai đi kim ừ? bờ mướt đó biết là mè bờ mướt ừ. bờ tường nó Tầng, vang, ừ, ta hàng ba, hàng cái này pha hàng dùng thơ của phun xì đại bữa nè khó nhẹ hơn sơ ấy nè ô không ไม่เฮจ้เมันส uh. ิเทงเออมันบดเทงพูนะมเจ้ใหม่บเลมเฮยนยน้อยีโอ้เมนด้เงมยก็เยเจ้าได้กฮ่างนอยน้อยนมันตอกดแต่ยัวมันตึงว่านี่บ้าีแต่ฮ้างน้อยน้อยเบิ้งลองสิ เมื่อไอซีลองหักมาใส่ลองตัวนี้เนาะคันมันตึงนี่อู้บองลายมาบอกแกแกดิไม่ใช่หรือบ่บ้าหูไม,ม่แต่แม่ไม่แต่แม่เฮ้ยม่แต่แม่อเอริอุ๊คือวันฮักวันฮักนู้ตัวนี้ เออไม่ใครไม่ใครเขาไม่น้อยเด้จากซึกซใา่อยู่ที่เหลี่ยงบุดแดงอยู่พี่น้องแต่ว่าต้องเลยปลูกกบหมวกหมวงเนะาะทำบุดแดงอืออืออือโลกใส่มเน,เนี่ยเนี่ยวต้นย้อยโลกเซต่านี่แหละมื่อเสียฮักต้วเนี่ยนึก โอ้ไข่มีไข่อยู่ได้บ่ค่ออแต่ว่าเ้างคือไหวนี้เนาะต้องเอางค์หน่อยนึ่งจึงได้อยู่ไน่นี่นี่นป้าลายดิมองดูดิเดี๋ยมีอยู่ไม่ใช่ว่าท่านเป็นเปลงเนะาะเป็นแล้ว ใจคนนี้มันยังบมเป็นโอ้ลายห่างเลยไม่กลัมีตัวตึงเลยแดดโอ้ห้าง่อยวะมี่นี่นั่งตรงนี้ใช่อ้๊ปเนี่ยเมื่อกี้นี่มันหมางแล้วห่างแล้ว มันแดงมันกระสลาดได้บัดไปอยู่บนที่มันมีหนามไป,ไปบางตอนนั่นต่อเงี้ <c oughs> มืดเลยเป็นดําไหวนี่ตรงเตีงตรงเง <c oughs> ตีปฟาดแดกอะไรนี่ไม่แต่แมววะนี่ขายหน่อยดิ an idea on it. Oh, the nhà tôi thông đây <laughs> bác. Thì ở nhà tôi tôi nhảy đi bỏ nó. Hả? Hên tôi đi.

สี่ห้าจะมันไดดพอกินคนน่ะนะตอนก่ะอยูมาต่ำใจนะเ <c oughs> นี่ยต้นนี่เคี้ยวเคี้ยวคือสิมี่นี่ต้นนี่ขั้งวมดแดงค่ะไปน่าจะไปให้โมกุแตดจริงจริงโอ้ดีนีตกมาเต้

mọi lên mọi à cho mọi thứ mọi mà mọi thứ một thứ mọi thứ mọi thứ mọi một mọi thứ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  mọi ôi mọi thứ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  nó cái nong thứ mọi thứ nong cái nong thứ mọi nó mọi không ใส่น้องน้ำได้อะไรละถ้วยหนึ่งใส่ได้ประมาณเกือบร้อยบาทแล้วได้ไหนโอ้ป้าทำนี่ค่ะเกือบร้อยบาทประมาณร้อยบาทแล้วจะสามพันน้อยเดียวสามสิบบาทนิดเดียวไงบ่ห่างตีหรอบ่ตียังใหม่ๆห่ไม่อยากไปใกล้ให้กินจ้ะ อันนี้หลือเงินเอาหมดแล้วสิอ่ะนี่หมดล้วจะแย่จะบ่หอมันอิีหัวให้ห้งันใหญ่ๆแต่มันคือห่างเลยหรือมันลงขู่แล้ววะนี่เนี่นั่นน่ะห่างนะนี่นี่น่ห่างั่นนั่นอัลานกอนะห้งใหญ่ๆนะใชนั่นนั่นฟูจนันนั่นบกลกระตายี้ไปอีกกระตาหน่อยนึงเนี่ให้บอกถ้าตองูก็มาวงงห้เราอยากเลียงมูแดง โอ้โอ้โอโตองึงปะเนี่ยเนี้ยคะให้มันตกใช่กระตานะให้มันตกที่นี่ให้มันต้องเอากระกระตาสอนขึ้นให้จังเลยนีย่เอากระตากลวงมีแต่กระตานี่หน่อยจำมีและว่าอย่า<น>เอากระตาขึ้นแล้วก็จิงเคาะนะคือสิขึ้นได้แต่จำนี้แหละโอ้ยได้ไหมเยอะ<ด> <ๆ S 2> มาแล้วเออเออเออว้าตึงนะหม่างเลย เงมีปะมีแง่ในดิจ ah. ่ะอีเมย์แง่ดิจังเห็นไหมปอยู่นี่เออนั่นแหละบ่ตัวเถ้าโอ้โอ้ปาโอ้อะหมดแล้วไข่หมดแล้วไขใคาคือเหี่ยลงหลุมเนาะมันกระถือคือมันกระตาเนาะ

cái ta cái nghiêng Ô, ô, nghiêng nhìn gì ạ Ô, xăm cầu nói nên thứ nào, lấy Chị đẹp tôi nói không ạ? <tương>, à, tương ơi. nè nè okay. hai tương khấn nó lọ tương đấy bốn mươi em mình đang tìm mua cho nè แดดกับบมแดงกัดนี่เขากันขยังนี่งหนิเจ็บขนาดอืมเอาพอดีเลยหน่าไอ้ดังโป๊ะเป๊ะโป๊เช่เออพอพอดีลยนี่นี่นี่ในห้องนี่เออโมเดงเขาหูอย่าเขาหูพอดี คือวะเฮียเฮียบ่ะเออปลาเต็มขิดดินมันมาถือหมดแล้วจะเอาอยู่ในบูไปฮักเอาจะนะโอ้โอ้กับตาสีเฮียอีกแหละมองมวงมองมวงซี่เนาะคนไทยเอิญมันวะแต่อยู่ลรวเอิญมองมวงขั้นมองมวงปลานะกระลังลูกพอดีกินเลยเด้หนี่กะสีคมหน่อยนึงเนาะมัวท่านใหญ่แล้วนะดูสั่นดูกินเพื่อนถ้าปุ่มันใหญ่เนี่นยโดกอะไรที่ฮาร์วาริตัดออกเลยเด้หนี่สตารัดออก จริงบ่เป็นหงสนั่นเองค่คะขึ้นไปขึ้น,านมาหก็เสียได้เนาะเอาหารเนื้อกินอู้เป็นยาดค่ะเขายนื้อได้หน่อยใหญ่กได้แม่มาก,กินแบบนี้พี่น้องหืมหมดแดงพอแหละยากินพอบ่อเห็นคั้นไปสิกิไลายบ่เนี่ยเอามาแดกนี่นะ,ะตัวน,นี้ เดี๋ยวขอมาหาส่วนมึงไปไกลๆตั้นีมึงเด้อไาเด้อฮักเอาไปยั้งเลยโอ้โอ้โอ้ตึงค่ำตึงเห็นไหมคะมึงจะกั่นแล้วนะตึงนะหันอ๊ะเต็มมือไมเคยตึงตึงค่ะมันบลาใซื้อโอ้อมึงดูทางไหนนี่ต้องมีเลยมึงดูนี่โอ้นี่ไหนวะโอ้เป็นไก่ไลแล้วนี่เป่นว่เออโอ้ยตึงนี่ยมันตึงมั่ โอ้โหโอ้มีพี่น้องตัวมองม่วงนะดกดุ๊กอยายากรบบอกด้วยแ้วเขาไทยสิเอาไปส่งให้เผยมือนั่นฮะแ้วเขาไทยเิเียเอาไปเอฟซีดอกใครสนใจแล้วก็เอฟมาตอนนี้เฮายางเมื่อไร แย่แย่จากต้นนี่หนึ่งสองสามต้นสี่ต้นได้นี um, oh. Oh. ่นี่ลายค่ะได้สี่ต้นดูมาเบิดข้างนอกอืมได้ลายเต๋อโอ้โอ้แย่แค่สี่บอลนึงแย่กันแย่ได้เพื่อนได้ประเดี๋ยวไปไกล เอาด้วยไหมโอ้เอาหมกต้องเอาวันหมวกม่วงม,มาปลูกเนาะได้กินหมดแดงพร้อมน,นี่โอ้คันซื้อต้นหนันห่นเอาหมวกม่วงมาลงนำ้ำปลูกปลูกต้นลงม่วงเรียงหมดแดงเอาอีกนี่ได้เกาะแล้วได้ห้า<ะ>สิบพันได้ฉั่นโอ้เกินห้าสิบฉันเนี่ยถ้วยหนึ่งหันนิดเดียวหน่อย ไปเอาไปก้อยกันเถอะนี่เป็ะตองแย่นะเด้ยเกม่วงนี่กกม่วงบอันเย็นเนี่ยไปใส่เวลามีกุ้งมีกาเอามาเลี้ยงกาใส่เทิ่งเลยบนนอนจังเอาซาไปทอขาเจ็บเลยแสบมือแลวนะ บดแดงทีไปแนว่ะเรียกวนวแม่มันกวนจิจืหัวมันจะลายไปเลยนี่แม่มันเออเด้นเด้นด้เอาโกบังม่วงมานะเอาปลูกที่ได้นี่ยไดดเซ้อ่น้องพยายดไปีกมือหนึ่งกินมากม่วง อืมเหม่สนรูปบ้างค่ะกินได้สมจิตโมพาดูกินได้ดดดดพี่กินอะไรที่กินแบบฝาด เปลือกมันเปลือกมันยังขาดอยู่เพราะว่ายั <c oughs> างหน่อยอยู่ดิพี่นนองขอขาดขวขาดม <c oughs> องหิ้งช้พักก่อนมาแล้วพี่หนอ,นอ,นอนนมันจะหอมเนะหอมหอมคิวคิว มะม่วงอันนี้ต้องกินตอนตอนมันอันหน่อยอย่างสิขั้นกินตอนมันใหญ่คห้มันเป็นใหญ่ค่ะบรแซมเนาะมันขั้นหอมบ่เซมสด้บะหมี่ตอนประเด็กประดกใส่ตอนใส่ประแดกซุปเลยปั๊บขันยางหาวเลยเนาะ ก็กระกรอยมัยัองอืมแต่มันใหญ่กว่านี้อีกนอหน่อยนึงอันนี้ย,ยังยังอย่างหน่อยอยู่แต่ก็กินได้แล้วสำนี้ขั้นหน่อยกว่านี้มันสิคมขั้นสำนี้ยังคมอยู่นะี่ขั้นสำนี้ครับใครไหนี่บลูกว่าค้าจะก็มากินบ้านเนี่ย ตกนังรงอ่ะนังมาแล้ครับความ, <laughs> อมจอยเ <laughs> ซ่บบ่เคยเอามางมัวนี่มาตำกินอาะเอามาตำ <c oughs> ตำจจกเร็ฮอ่ม เอามากินจะพูดยังไก,ก็กราบแทบนองเราเขากินอืมเอาลงเห็ดนี่มากกระเฉ่แด้เกลีหน่อยสิซุปไข่หมูแดงจีนป่าตำหมักตำหมักอัหมักถัวนะ่วเนาะอืมน้ำมันหมดปะมันหมดแล้วอันนี้เอาซิมาซุปไข่หมูแดงอ,อันนี้เป็นไข่หมูแดงที่ไปแง่มามีกลิ่นเนาะกับซีเประมาณจากัก หาสิบหกสิบประมาณหลายบาทนี่แหละสานีตื่นอยู่ได้เข้าค่ายกับแบบนี้แหละกับพักพักแพว่พักบัวพักเสริมอยู่ไทยขึ้นนาจะเอริญไม้มินบ่าพักนั้พักพักเสริมค่ะคนเดวนก,<ร>กับห้ากระตือนนอนอีลาห้ากระตือนนอนบอ่อีลาป่านายบูดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนายอีลาอารมณ์บ่จอย <laughs> อยังควยดีกว่าอ้วุฒิ าคือไข่ดิถ้าก็ตื่นนอ,อนอ่ะมันเท่ากันสิมาสุปมดแดงนี่ผักเอลโล่เลย,อยนี่แล้วก็ผักเน,กนาะนางเอกแล้วนายเอกบอกออออกะมียังไงแปลงเนาะแปลงอันนี้น้าจ้ามาจากเือนพอธนพลเ<อ>นายบอก,กเอา้าพอสัตย์ใช่กุ้งเทพก็พอ,อันนี้พุงสุรด จะสลับอันดี่กว่าหน่อยโพดแล้วลัางก่องติลัางก่องว่าติลัางก่องใส่อีกเลยบักกะมักเพชรมักเพชรมักเพชรเท่าบริขัวน้ำบริบริจังไฟนี่ก็จะเป็นข้าวคั่วจะก็เอาตัวมุนที่เม็ดใหญ่กันเอหัวตักเอา สว่าคำว่ายุทธายซุปคือใส่มังนาวปกติเขาก่อยเขาย是是 um, ังมากรงใส่บางนาดีประคำแต่อันนี้มรู้มันมีแม้มันสมบ่สมเยอะยุทธายแผงก็เหลาอีกกัดประมาณเดียวกันแหละสับแบบกอกสมๆเนาะ แ่บเลยพี่น้องเอ้ยใส่มาเลยโอ้พี่จสกินอยู่ปันมีแต่ผัก <laughs> ก้อยมุดแดงก้อยพักซีก้อยมุดแดงช่ำๆโอ้ยแ่บอ่ะกินโบอื้อนะ <laughs> จังจังวะก็่าดซ่บอะไรตัวชิมมาถือบอนไปจ้ะ มันเค็มจะกวนเลยได้เลยแดทำนี่เอ้ะมันคือออก้นวาท่าบริสายยังนะแดดกันวานหมาย่าอ,อ,อืมอืมสะบั้ากระโพกขือไม่ยูนิลารยัยูนรมพันะ่ามากเลยมา,ม,มาได้พีน่น้องกินเขาน้าเนอะอืมออก็กระพกคือกระบาด ไปทำอาากินข้าวซอยดยิกินเผ็ดกินเผ็ดก่อนว้ากระเพาะขึ้นห่อนถอกต้องห่อนวะกอยไข่หมแดงอันนี้แม่ คนเทศเพื่องใส่มะเขือป้ากระเพาอะอขึ้นนั่นเองใจบวดใช่ปะว้าสิบออกแล้วพี่น้องปัากระเพาะขึ้นเป็ดปนำไปกินงนันมะม่วงก่อนนี่มะออเขาะใบขา ได้ก็กินแหน่พี่น้องมะขอ่อันนี้เนาะมะขบ่บริเวณมะข่สมนี่มะข่ายเขามะข่มันตังแต้เคยกินมะข่มามีแต่เที้นและว,วานแต่ก่อนไม่ค่อยกินไดวานเลยเนี่ยอันนี้คือสิม,ม,มันแก่ค่ะมันก็เลยแบบวานานะไล่หน่วยที่เวลาเขาแกะในมันออกมามันจะมีนอออกมา ใส่เขาแล้วก็ขัดฮะัวัวกินฮัลหอยลมบวขัดตรงนี้ข้าอยมนี่เสือเสียใจหะ้หอมือนก่เมื่อตะโกนท่านก็ฝุดขัดไม่แคมท่าฮัลโหลกัดบอลอ่ะเขาดูดถึงได้อืมแล้วอบออกคืนละพี่น้องแล้วแล้วนีแหายยากอ่ะอิดเขาไปแล้วพี่น้อง ก็พอขึ้นงวเต็มเลขคงนิวว่ามากินข้าวนิวนิวนิว่านยา,าหอมมากินข้าวไหมแมรูไ้ <c oughs> ไห้ กิน้าวแล้วกันกินยาปักพรอนกอบพี่น่องข้าพอขึ้นเจอกันไหนแน่ลิปไหนเด้พี่น่องสวัสดี่เข้าพอขึ้น